น่ากลัวหน่อย ตอนนี้ประเทศไทยมีนายกที่เป็นฆาตกร นะเราไม่ควรลืมตรงนี้เวลาเราพูดกับใครเนี่ยเราต้องบอกว่าไอ้ประยุทธ์เนี่ยมันมือเปื้อนเลือดคนเสื้อแดงมันฆ่าคนที่ราชประสงค์ ถ้ามันไม่ออกคำสั่งทหารมันก็คงไม่ยิง ฉะนั้นเนี่ยเรามีนายกมือเปื้อนเลือดฆาตกร เรามีนายกที่เชื่อไสยศาสตร์ด้วยแล้วหวังว่า นะ จะเชื่อจนคงเจ็บแสบตามนี้นะครับ และ ทั้งเชื่อไสยศาสตร์และทั้งชอบแต่งตั้งคนที่เชื่อในไสยศาสตร์ด้วย คือ พวกเราคงทราบดีนะว่าที่ปรึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นคนที่เชื่อว่าพลังพีระมิดเนี่ยทำให้นะผลไม้ไม่เน่าได้ นะนี่คือคนที่จะออกแบบนะหลักสูตรสำหรับเด็กไทยในอนาคต นะครับ โอเค เรามาพูดกันให้มันซีเรียสหน่อย นะครับ เห็นกับตาเลยว่าชนชั้นกลางเนี่ยเป็นพวกที่ทำลายประชาธิปไตยเป็นพวกที่ <coughs> ไปเข้ากับม็อบสุเทพ แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็เป็นคนที่กวักมือเรียกทหารให้ทำรัฐประหารรอบแรก นะตอนที่ร่วมกับพันธมิตรและย้อนกลับไปอีก ก็จะเห็นว่าชนชั้นกลางมีส่วนในการ <coughs> ในการใช้ความรุนแรงกับนักศึกษาในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ถูกต้อง
พูดถึงวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปีนี้เขาไม่ให้จัดงาน นะไม่ให้จัดงานทำไม เพราะว่าถ้าจัดงานเรื่อง หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็จะเป็นโอกาสที่คนรุ่นใหม่จะเรียนรู้บทเรียน ว่าชนชั้นปกครองไทยมันทำเหี้ยอะไรไว้บ้าง และเรา พยายามสู้กับเขาอย่างไรไม่ว่าจะผ่านการสร้างพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะผ่านการสร้างกระบวนการประชาธิปไตยเขาไม่อยากให้เราเรียนตรงนั้นเขาอยากจะเอานะต่อสู้ของเราเนี่ยไปฝัง นั่นคือสาเหตุที่เขาไม่ให้จัดงาน
ถูกต้องเพราะรุ่นพี่ก็ตายเยอะ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องมหาวิทยาลัยนะคือคือมันไม่ใช่แค่
เราจบรุ่นสองหนึ่งไง
คสช.
หนึ่งเก้าตายเยอะเลย
ที่ไม่ให้จัดงานนะ คือผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ไม่ให้จัดงานด้วย แล้วก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็เป็นคนที่ร่วมมือกับทหารและตำรวจในการระงับในการสัมมนาวันก่อนที่อาจารย์นิธิมาพูด คือพวกนี้เนี่ยไม่ต้องการให้คนไทยนะใช้สมองคิด ไม่ต้องการให้เราแลกเปลี่ยน ไม่ต้องการให้เราเข้าถึงความจริงผ่านการแลกเปลี่ยน เขาต้องการให้เราก้มหัวอย่างเดียว เขาต้องการสิ่งที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนทัศนคติ ก็คือจากคนเป็นทาสนะ นั่นคือความหมายของการเปลี่ยนทัศนคติ กำหนดอนาคตของตนเองและมีการดึงนะประชาชนเข้ามามีบทบาทมีคล้ายๆเป็นผู้ร่วมถือหุ้นนะในในเศรษฐกิจไทยและการเมืองไทยด้วย อย่างที่ทักษิณเคยพูดว่านะคนจนไม่ใช่ภาระแต่เป็นผู้ร่วมพัฒนา แต่การที่เราพึ่งทักษิณมากเกินไปในความเห็นผม การที่เราพึ่งพรรคเพื่อไทย นปชแดงทั้งแผ่นดินและยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของฝ่ายประชาธิปไตย เพราะตอนนี้ทักษิณบอกให้รอ ยิ่งลักษณ์บอกว่าเชื่อใจประยุทธ์ว่าจะทำตามคำมั่นสัญญา ผมไม่เชื่อ เพราะว่าประยุทธ์ไม่เคยสัญญาว่าจะทำเหี้ยนะ ถ้าถ้าประยุทธ์สัญญาว่าจะทำเหี้ยเนี่ยผมจะเชื่อนะ เชื่อใจเต็มที่ นปชก็ไม่นำการต่อสู้ อันนี้ก็เป็นปัญหา ก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปสู้ในด้านไหน บางคนก็มีแนวของตนเอง แต่ว่ามันมันยากที่จะรวมตัวกัน ทีนี้มันก็มีมันก็มีองค์กรเสรีไทยเกิดขึ้นนะ องค์กรเสรีไทยก็เป็นก็เป็นประโยชน์นะครับ แน่นอนเป็นประโยชน์ดีกว่าการไปหมอบคลานยอมจำนนต่อต่อทหาร แต่ถ้าเครือข่ายหรือว่าองค์กรเสรีไทยเนี่ยจะสามารถล้มเผด็จการได้เนี่ยจะต้องมีการจัดตั้งภายในประเทศไทย เรื่องการจัดตั้งภายในประเทศไทยเป็นเรื่องชี้ขาดเลย และการจัดตั้งภายในประเทศไทยก็ก็ต้องทำงานใต้ดินนะ บางคนอาจจะบอกว่ามันยากเหลือเกินที่จะทำงานใต้ดินตอนนี้ในประเทศไทย ใช่ยากเสี่ยงด้วย ถูกจับแล้วโดนยัดข้อหานะพกอาวุธ เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะจดชื่อไว้ส่งให้ประยุทธ์นะว่าเราร่วมกันร่วมกันนะนะฝึก
จะ
เราฝึกอาวุธกันในในร้านอาหารเนี่ยนะ
ถือคน
อาจารย์คะมีหลายครั้งแล้วที่เรามาทานอาหารร่วมกันนะคะแต่ว่าแต่เหมือนกับว่า
ถือตะเกียบคนละอันเลยบอกมีตะเกียบนี่อาวุธ
when when it will be happen อะไรที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างอาจารย์มีมีมีความคิดไหมคะว่าเราควรจะมา sign เป็น member เป็นองค์กรเหมือนกับ เสรีไทยในสวีเดนหรือว่านอร์เวย์หรือว่าเดนมาร์กอะไรเราควรจะทำอย่างนั้นไหม
เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้
โอเคค่ะ
ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขอโทษ <laughs> อยากให้ร่วมแลกเปลี่ยนกัน
ขอพูดคำหนึ่งนะคะที่บอกว่าหัวหน้าอ่าหัวหน้า อ่านปชเมืองไทยเนี่ย ไม่ทำอะไรไม่เอาอะไรนะคะอยากจะให้ทราบว่าเขาทำอะไรไม่ได้ นะคะเขาทำไม่ได้เลยแหละทั้งทั้ง
ว่าเรียกร้องอะไรได้บ้าง ดูบันคีมูนสิ ก็คือพวกนี้เนี่ยมันก็เล่นเกมกัน ประชาชนมันก็แบบว่า คือเขาไม่ได้ให้คุณค่ากับประชาชนจริง ๆ คือเราก็ต้องรู้ limit ตรงนี้ ทีนี้พอมาถึงกับประเทศไทยปุ๊บเนี่ย ตัว figure หลักๆเนี่ยมันจะมีปัญหาในการเคลื่อนไหว เพราะว่ามันถูกจองจำ ทีนี้คือต้องเห็นว่าการต่อสู้ในไทยแล้วก็ในเมืองนอกเนี่ยในต่างประเทศ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือสมมุติว่ามันมี issue ในไทยประเด็น hot ๆขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะมาออกเป็นคล้ายๆกับว่า action แล้วก็ข้อเสนอของเราไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกรณีของประเทศไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสู้เรื่องของโอเคแหละถ้าเกิดว่าทหารเนี่ยมัน limit ไปในทางการเมือง บอกว่าถ้าอยู่ออกมาประเด็นนี้เนี่ย ขอคัดค้าน ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของกรณีนักท่องเที่ยวของชาวอังกฤษนุ่นคิดนุ่นคิดว่า คนที่อยู่ในไทยเนี่ยควรจะดึงประเด็นเรื่องของทางเพศขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็บอกว่ามาชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิสตรี เรียกร้องสิทธิศักดิ์ศรีไม่ให้ทหารเนี่ยมาทำลายสิทธิผู้หญิง ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ generate แบบ การต่อสู้ทางการเมืองได้ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดเราดูที่เชียงใหม่เนี่ยคือมันมีระบบโซตัสขึ้นมา นักศึกษาเนี่ยเขาล่ารายชื่อ สามพัน คน เวลาเราพูดถึงการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีการมากที่จะสามารถสู้ได้ คือเวลาเรามาพูดถึงวันนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะบอกว่ามีสูตรสำเร็จ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแล้วจบได้เลย แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็น ใช่ มันเหนื่อยแล้วแบบมาเจอหน้าเอายังไงมาเจอหน้ากันอีกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่แบบว่าที่ไปมากกว่านี้มันมันมันไปไม่ได้ แต่น้องคิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรให้มันแบบชัดเจนเนี่ยคือส่งกำลังใจเข้าไปแล้วเราก็ออกแถลงการของเรา อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ แต่ว่าในไทยเนี่ยเวลามันมีข่าวว่า อย่างเช่นที่มชเนี่ยมากกว่า สามพัน คนลง petition กันเพื่อต่อต้านระบบโซตัสเนี่ยเราต้อง generate ตรงนี้เนี่ยเราก็ให้กำลังใจพยายามส่งข่าวไปที่อื่น แต่ว่าสิ่งที่มันนอกเหนือไปมากกว่านี้เนี่ยก็ยังคิดไม่ออกเช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เคลียร์ร่วมกันก็คือว่าเราต้องเข้าใจ limit ของเรื่องของระหว่างประเทศด้วย ดาก็อยู่ตรงนี้คลุกคลีกับประเด็นเรื่องของต่างประเทศที่จะ ว่า process ในองค์กรของมันเนี่ยมันมี limit ยังไง เราก็ต้องแบบยอมรับความจริง คือใจของเราเนี่ยรู้สึกว่าแม่งทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จสักที แต่ว่าบางทีก็ใจเย็นๆลงแล้วค่อยมาพิจารณาว่าจะทำอะไรได้บ้าง ก็ ใช่ ก็คือถ้าเกิดมันมีอะไรปะทุออกมาในไทยเนี่ยก็คือให้กำลังใจแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าประยุทธ์เนี่ยมันพูดอะไรชุ่ยๆมันพูดอะไรโง่ๆออกมาเนี่ยเราจะต้องกัดไม่ปล่อยซึ่งนุ่นเชื่อว่าทุกคนกัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว ก็คือบอกว่าพยายามชี้ให้เห็นว่ามันเนี่ยเป็นคนโง่เป็นคนป่าเถื่อนถ้าเกิดคนในไทยเนี่ยกลัวพูดไม่ได้เราอยู่ที่นี่เนี่ยเราต้องพูดเราต้องกัดไม่ปล่อยอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ อันนั้นคืออยากแชร์นะคะ
เป็นเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะ